ครับ ลูกเชิญ ไม่หักครับนะเห็นไหมเวลาแม่พูดน่ะ เห็นไหมเก็บเลย เก็บทิ้งขยะ นู่นไงถังขยะ โอเค น่ะ เช็ดปากเลย เอาเสื้อเช็ดปากเลย
ไปไหนอ่ะ ไปซักผ้าเหรอ
เนี่ย ลูกหักอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย มันจะโดนอ่ะ บาดปากอ่ะ แม่บอกอย่าหักอย่าหัก เป็นไง มีพลังขึ้นมาเลยไหม ดื่มแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยใช่ไหม วันนี้ไม้ มาเดินห้างพระรามเก้า เส้นทางพระรามเก้าเนาะลูกเนาะ มีคน อยากสัมภาษณ์เชิญด้วย มีพี่ๆอยากสัมภาษณ์ ถามเชิญว่าพูดภาษาอังกฤษเป็นไหม เสียดายจังลูกเราพูดไม่เป็น ใช่ไหมลูก เขาบอกว่าน่ารักมาก อืม บายบายกล้องให้แม่หน่อยดิ บาย